เอาละค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ คุณครูสิริพินดา กันทคำ
สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 14 เดือนกันยายน พ.ศ.
2564.
เอ๊ะวันนี้เหมือนอย่างที่คุณครูบอกเมื่อวาน วันนี้มีเรื่องตื่นเต้นมานำเสนอ เด็กๆจะได้เลือกอะไรจ๊ะ โครงการ อย่างที่คุณครูบอกใช่ไหมคะ ตื่นเต้นอยากเลือกไหมคะอ่ะก่อนอื่น ก่อนที่คุณครูจะนำเสนอเดี๋ยวครูแจกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะให้เด็กๆแกะรอนะคะ แจกอันนี้ดาวถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเด็กๆแต่ละคนนะคะ เอาไว้ให้เด็กๆเลือกเนาะอ่ะเดี๋ยวคุณครูแจกให้
มันมีไก่
เดี๋ยวคุณครูจะหาที่
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love.
สำหรับเรื่องที่จะเสนอในอาทิตย์นี้ก็คือ เดี๋ยวถ้าเราเลือกวันนี้อาทิตย์หน้าเราเริ่มเรียนเลย อยากเรียนไหมจ๊ะ อยากเรียนไหมจ๊ะถ้าเสนออาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าได้เรียนเลย วันนี้ครูจะมาบอกก่อนว่ามีเรื่องอะไรบ้าง อันแรกค่ะ
จรวด
เราจะเรียนเรื่องของเล่น อยากเรียนไหมของเล่น
อยาก
อ่ะของเล่นของเล่นใช่ไหมคะ เรื่องนี้รูปจรวดนี่คือเรื่องของเล่นนะคะ รูปจรวดนี่คือเรื่องของเล่น ต่อไปอันที่สองรูป
หัว
สัตว์สวนสัตว์ ส่วนรูปสัตว์เนี่ยแสดงว่าเป็นเรื่องสัตว์นะคะสัญลักษณ์ของเรื่องสัตว์คือรูปสวนสัตว์นะคะ ต่อไป รูปอะไรคะเนี่ย
ผลไม้
ผลไม้ รูปผลไม้ก็คือเรื่อง
ผล
ผลไม้นั่นเอง ต่อไปอันสุดท้าย อาหารห้าหมู่ อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องอาหาร ถ้าใครอยากเรียนเรื่องอาหารก็ให้ติดดาวที่ตรงนี้ ทีเนี้ยมีทั้งหมดกี่เรื่องคะหนึ่งเรื่องของเล่นสองเรื่องสัตว์สามเรื่องผลไม้สี่เรื่องอาหารห้าหมู่ ทีเนี้ยมีอยู่สี่เรื่องให้เลือกว่าหนูอยากจะเรียนเรื่องไหน ให้หนูเอาดาวของหนูเนี่ยมาติดในช่องนี้เลยนะจ๊ะ นะจ๊ะทีเนี้ย แกะดาว แกะดาวออก
แกะแล้วค่ะ
โอ้ยแกะออกแล้วใช่ไหมคะใครยังไม่ได้แกะแกะเลย
แกะแล้ว
โอ้เก่งมากค่ะแกะแล้วอย่าทิ้งเรี่ยราดนะจ๊ะ
โอ้แกะแล้ว
ฝากไว้ตรงนี้ใช่เก่งมากฝากไว้ตรงนี้ เก่งมากขายเปิดฝากไว้ตรงนี้อย่าทิ้งเรี่ยราดนะจ๊ะไม่เอาห้องกูสกปรกไม่เอา ครูทวนอีกรอบหนึ่งถ้าอยากเรียนเรื่อง ของเล่นให้เอาดาวมาติดในช่องของเล่นถ้าอยากเรียนเรื่องสัตว์ให้เอาดาวมาติดในช่องของสัตว์ถ้าอยากเรียนเรื่องผลไม้ให้เอาดาวมาติดในช่องผลไม้ถ้าอยากเรียนเรื่องอาหาร ให้เอาดาวมาติดที่ช่องอาหาร โอเคเดี๋ยวให้เวลาตัดสินใจนิดนึงเลือกนิดนึงนิดนึงว่าจะ เลือกเรียนเรื่องช่องเลือกเรียนเรื่องอะไรแล้วเอาดาวมาติดในช่องนี้ ถ้าอันไหนที่มีเพื่อนเลือกมากที่สุดคุณครูก็จะหยิบเรื่องนั้นมาสอนก่อนเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็ค่อย อาทิตย์ต่อไปเดือนต่อไปก็ค่อยไล่ไล่ไล่เป็นเรื่องต่อไปดีไหมคะ
ดี
ตอนนี้ให้คิดก่อนนะว่าเอ๊ะหนูอยากเรียนเรื่องไหนก่อน
หนูจะเอาจรวดค่ะหนูจะเอาจรวดค่ะหนูจะเอาสัตว์ค่ะ
เอาละจ้ะเด็กๆตัดสินใจได้หรือยังจ๊ะ
ได้ แล้วค่ะ
คุณครูตื่นเต้นจังเลยเนาะว่าเด็กๆอยากเรียนเรื่องไหนกันเอาเลขที่หนึ่งเชิญเลยค่ะ
I can't forget
ติดเลยจ้ะกี่เรื่องเอาเรื่องไหน
I can't forget
เลขที่หนึ่งเลือกแล้วต่อไปเลขที่สองค่ะ
Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love.
เลขที่สามไม่มาข้ามไปเลขที่สี่เลยจ้า
Waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You look so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love.
เลขที่แปดค่ะ
Completely a fool,
ใส่ห้อง
been waiting for you, my love.
โอ้เชฟกระทะเหล็กเลขที่เก้าค่ะอ๋อเลขที่เก้าไม่มาเลขที่10เลยค่ะ
Love is forever yours.
เอาสายคล้องแมสคล้องดีๆค่ะลูกจ๋า
You have my
คล้องคอแล้วค่ะคล้อง
You have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet.
เลขที่ 11 ค่ะ
With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day.
ดาวครู น้อยหรือเปล่า
For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go.
เดวไหนลูก
My summer love, been waiting for you, my love.
โอเค 12
My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours.
13
Forever yours, my love is forever yours.
14เอาแล้วแต่เพื่อนอยากจะเรียนสินะลูก เราจะไปบอกเพื่อนเล่นของเราไม่ได้
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon.
ไม่ต้อง ก๊อปปี้เพื่อนขนาดนั้นก็ได้ ค่ะ
Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love.
เตรียมของเล่น
I can't forget the day we met. You look so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours.
โอ้อยาก แล้วอาทิตย์หน้าเราจะเรียนเรื่องอะไรก่อนดีคะ
You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control.
เดี๋ยวถ้าเรา เรียนเรื่อง อาหารจบแล้ว เราจะ เรื่องของเล่นเรื่องสัตว์แล้วก็เรื่อง
Love me tender, love me sweet.
ดีไหมคะ
With you I know that I'm complete.
อาทิตย์หน้าเราเรียนเรื่องอะไรก่อน
I'm in love with the summer's day.
อาหาร ก่อน เลยใช่ไหมคะ
For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours.
คืออาหารห้าหมู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้า อาทิตย์นี้ครูขอเวลาไปเตรียมตัว เตรียมเรื่องที่จะเอามาสอนเด็กๆ แล้วก็เตรียมกิจกรรม เตรียมงานศิลปะ ดีไหมคะ ดีไหมคะ โอ้ยดีใจมากเลย เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันนะคะ